มีเรื่องความเสมอภาคและเป็นดราม่ามาจนถึงวันนี้เหมือนกันก็คือเรื่องประโยคที่บอกว่าให้นายกเกษียณเร็วๆถ้าแก้ปัญหาไม่ไหวหรือเหนื่อยเนี่ยนะครับวันนี้ทางตำรวจเองก็บอกมาชี้แจงว่าหลังจากที่น้องหญิงพูดประโยคนี้กับนายกก็ไม่มีตำรวจนายไหนเรียกน้องหญิงไปพบครับ
ครับ ครับ
พัฒนาเยอะๆนะคะ วันนี้โครงการมาเลย ถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ อะไรนะ ถ้าพัฒนายังไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ พัฒนาไม่ได้ให้นายกเกษียณ ใช่ให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะนายกคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคที่ทำให้ท่านนายกสตันไปเหมือนกันนะครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปที่คำชะโนดอุดรธานีเมื่อ1
ครับ
ธันวาคม แล้วก็มีน้องหญิงเนี่ยพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มันเป็นประเด็นมาจนถึงวันนี้ หลังจากที่น้องหญิงบอกว่าข่าวออกไปเนี่ยบอกมีสภ.บ้านดุงติดต่อเดินทางมาที่บ้านขอคุยด้วยแต่ไม่อนุญาตให้เข้ามาคุยที่บ้านทางนั้นทางตำรวจสภ.บ้านดุงก็เชิญมาที่สภ.เพื่อทำประวัติ แต่ก็ยังไม่ได้เดินทางไปเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเขาทำผิดอะไร ล่าสุดครับท่านผู้การจังหวัดท่านผู้กำกับสภ.บ้านดุงรวมไปถึงผู้กำกับสภ.ดงเย็น มานั่งร่วมกันแถลงเลยครับเขายืนยันครับว่าไม่มีตำรวจนายไหนเรียกตัวน้องหญิงมาที่โรงพักเพื่อทำประวัติหรือปรับทัศนคติครับ
ขอยืนยันว่าไม่ได้นำตัวน้องผู้หญิงนะครับคนดังกล่าวนะครับมาที่สภ.บ้านดุงหรือสภ.ดงเย็นแต่อย่างใดนะครับในส่วน
มีคำยืนยันจากผู้กำกับการสภ.บ้านดุงเหมือนกันครับว่าไม่มีตำรวจนายไหนที่โรงพักมาทำแบบนี้ตามที่ถูกกล่าวอ้างครับ
ขอเรียนยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านดุงนะครับนายใดไปครับนำตัวน้องผู้หญิงคนดังกล่าวมาทำประวัติที่โรงพักนะครับหรือเรียกมาปรับทัศนคติที่โรงพักนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านดุงเนี่ยนะครับ จะทำตามภายในกรอบอำนาจของหน้าที่และกรอบของกฎหมายเท่านั้นครับ
ตำรวจในท้องที่บอกว่ายินดีช่วยเหลือนะถ้าเกิดไม่สบายใจอะไรและยินดีว่า น้องหญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกเหมือนกันเช่นเดียวกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็มาพูดแทนยืนยันเหมือนกันครับว่าได้มีการตรวจสอบทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนไปรบกวนน้องหญิงเลยและยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยสั่งปิดกั้นการแสดงความเห็นของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนและพร้อมจะรับฟังและชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องนายกรัฐมนตรีพร้อมจะดูแลประชาชนอย่างเสมอภาคภายใต้กรอบกฎหมายครับ
เป็นการสยบข่าวลือที่มีมาก่อนหน้านี้นะฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ